ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดภูมินทร์ครับ เป็นวัดไฮไลท์วัดหนึ่งเลยทีเดียวฮะ ของน่านครับ ก็จะมีรูปวาดเนี่ยครับ ที่เขาเรียกว่ากระซิบรักบันลือโลกนะฮะ นี่ก็ศิลปินเขาก็จะมาวาดไว้ กระซิบฮักฮะกระซิบฮัก นักท่องเที่ยวมาเยอะครับ ตอนนี้เห็นเข้าไปข้างในประมาณสามสิบคนครับ ผมเลย ถ่ายข้างนอกก่อน ร้านกาแฟน่ารักจัง ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านนะครับ เราน่าจะมีค่าเข้าชมอยู่นะครับ เห็นบัตร จะเห็นว่าด้านด้านด้านนี้เป็นด้านหลังนะครับ เพราะว่าตัวพญานาคเนี่ย ด้านนี้จะเป็นหาง หัวจะอยู่ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวผม เดินวนให้ดู ก็มีหลวงพ่อทองคำอยู่ข้างในครับ สวยเชียว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ตอนนี้ข้างนอกเหมือนจะมีเหมือนงาน เขากำลังทำร้านกันอยู่ครับ ต้อนรับปีใหม่ อุณหภูมิประมาณยี่สิบกว่านะครับ ยี่สิบแปด นะครับ คือถ้าเดินตากแดดแบบผมนี่ก็จะร้อนครับ แต่พออยู่ในร่มก็จะเย็นนะครับ อากาศแบบไม่ มันร้อนเพราะแดดนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยน่าเย็นอยู่ ข้างในนี่พระแบบเหลืองอร่ามมากนะครับ เนี่ยครับ เป็นพญานาคด้านหน้าครับ เป็นปูนปั้นไม่ได้ทำสีเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อก่อน เอ่อ ทำหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีสีเลย เป็นวัดไฮไลท์นี่ครับ เพราะเมื่อกี้ไปมาวัดหนึ่งเนี่ยไม่มีคนเลย วันนี้คนเต็มเลยฮะ เป็นไฮไลท์จริงๆ นี่ครับ วัดภูมินทร์ฮะ มีโอกาสมาน่านได้มาแน่นอนครับ วัดภูมินทร์ ชิลเลยครับ เที่ยวกันให้มันชิลไปเลยครับ